วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำใบงานผ่านแอปพลิเคชัน Keynote นะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างใบงานที่ทำเสร็จไว้แล้วค่ะ ก็จะมีภาพหลากหลายนะคะ ซึ่งหน่วยนี้จะเป็นหน่วยคมนาคมค่ะ เริ่มเลยนะคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพมาจากในแกลเลอรี่นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาวางค่ะ เราก็จะจัดตัดขอบนะคะ ก็คืออันไหนที่เราไม่ต้องการค่ะ เราก็ตัดขอบข้างๆออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขยับให้ภาพนั้นเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนก็ตามใจเราเลยนะคะ แล้วก็จัดเรียงให้ตรงกึ่งกลางของหน้ากระดาษค่ะ ก็ลองขยับดูนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ให้ดูให้มีความเหมาะสมค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ หน่วยคมนาคมที่ครูอันทำใบงานเป็นตัวอย่างไว้นะคะ ก็อย่าลืมไปโหลดใบงานมาใช้กันได้เลยนะคะ ที่ครูอันได้วางไว้ในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pinterest หรือว่าจะเป็น Facebook ที่ครูอันได้แปะลิงก์เอาไว้นะคะ อย่าลืมติดตามผลงานใบงานจากครูอันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ